ดาวเด่นหกตัวประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ตลอดชีพเลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ หนึ่ง เลขเด่นประจำวัน สอง เลขปิงปอง สาม เลขสูตรนำโชค สี่ รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับ พี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ธนาคาร เอส ซี บี ครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับ โดยที่ ไอ ดี ไลน์ นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับ แต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คลิกที่ช่อง ไอ ดี นะครับ แล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ หลังจากแอดมาแล้วนะครับ พี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับ แล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนนั่นเองเช่นเคยครับวันนี้เราพบกันกับคลิปดาวเด่นนะครับ ดาวเด่นหกตัวที่คัดมาจากเลขวันเกิดจากเลขราศีนะครับ แล้วก็เลขอื่นๆอีกมากมายนะครับนะ ก็แทนดวงดาวนะครับ แทนค่าดวงดาวเป็นตัวเลข เช่นเคยครับ เราคัดกันมาหกตัวว่าดาวดวงไหนจะเด่น เลขดวงไหนจะเด่น เลขตัวไหนจะเด่น ไม่ใช่เลขดวงไหนนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเลขดาวเด่นนะครับ ปรากฏว่ามาในส่วนของเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็คือเลขสี่สามนะครับ ใครที่ตามดาวเด่นนะครับ แต่ก็จริงๆอาจจะถ้าเกิดตามดาวเด่นทุกตัวก็อาจจะต้องใช้งบเยอะนะครับ อันนี้เข้าใจอยู่ ก็เช่นเคยบอกกันไว้ว่า ให้ดูเลขตัวเองว่าตรงกับดาวเด่นหรือไม่อะไรยังไงก็ ลองมาปรับเทียบกันดูนะครับนะแต่ในส่วนของหมอแมนเนี่ยคัดมาเนี่ยก็คือเลขดวงดาวที่รู้สึกว่าชอบที่สุดนะครับ คัดมาหกตัวเนาะ วันดีคืนดีเนี่ยนะเคยเข้าเนี่ย เข้าไปรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเข้าไปห้าตัวก็มีนะ <laughs> ขาดไปตัวหนึ่งเออนะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดมีที่ไหนเขา เขาแบบว่าเปิดให้ซื้อนะ แบบว่าเป็นเป็นโต๊ดอ่ะเออเป็นโต๊ดอ่ะ นะอันนี้แบบ จะดีมากๆเออเพราะว่าเราจะได้เลขหกตัวที่เราเก่งใช่ไหมเออแล้วถ้าเกิดไปโต๊ดหกตัวหกตัวรางวัลที่หนึ่งอ่ะ <laughs> น่าสนใจเหมือนกันนะครับหมอแมนคิดแล้วก็เออว่ามันก็น่าจะมีเนาะอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะนี่หมอแมนไม่ทราบนะครับนะก็ใครทราบก็เผื่อที่ไหนมีก็บอกด้วย <laughs> นะครับ เอาครับคราวนี้เรามาดูกันในส่วนของเลขดาวเด่นหกตัวนะครับว่า คัดมาแล้วเนี่ยดาวดวงไหนเด่นนะครับแปลงเป็นเลขอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่หมอแมนลงให้ด้วยนะครับ การสมัครสมาชิกหลายๆท่านก็อยากจะ ดูแลนะอยากจะสนับสนุนนะครับท่านสามารถสมัครสมาชิกทาง YouTube ได้เดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะมีในส่วนของเอ่อเลขสูตรนำโชคนะครับวันที่หนึ่งวันที่สิบหกแล้วก็เลขปิงปองเนี่ยมอบให้นะครับเป็นพิเศษเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆที่สนับสนุนการผลิตรายการมาเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็สามารถกดคำว่าสมัครได้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเรากับดาวเด่นในงวดนี้นะครับวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ดาวดวงแรกเลยนะครับที่หมอแมนชอบแล้วก็ให้มา คราวที่แล้วก็ให้นะครับแล้วก็ให้นะเก่งอยู่ที่หลักหน่วยนะครับเก่งอยู่ที่หลักหน่วยแล้วก็มีโอกาสที่จะ มาทางด้านบนแล้วก็มาทางด้านล่างนะครับเป็นเลขตัวที่ชอบนั่นก็คือดาวอังคารเลขสามนะตัวแรกมานะครับอังคารเลขสามนะครับ <laughs> อันนี้หมอแมนชอบเพราะว่าในแง่ของทักษะเนี่ยนะครับ วันที่สลากออกทักษะของ อังคารเองก็ไปตกสีคือไปตกเรื่องของเงินแล้วก็ในยามที่สลากออกเนี่ยอังคารก็ตกเดชหมายถึง ฤทธิ์เดชอ่ะเออหมายถึงการมีฤทธิ์มีเดชอ่ะเพราะนั้นโอดวงดาวเขาแข็งแรงและอังคารเป็นมหาอุดนะครับเช่นเดียวกับงวดนี้อังคารก็ยังสถิตเป็นมหาอุดอยู่นะครับแล้วอยู่กับ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรนะฮะโอ้โหกำลังเขาแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นดวงดาวที่ได้เกณฑ์ต่างๆเนี่ยหมอแมนจะทิ้งไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์เสียเกณฑ์ดีโดยเฉพาะเกณฑ์ดีเนี่ย อังคารนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเพราะว่าได้เป็นมหาอุดนะครับเพราะนั้นอังคารเลขสามนะครับเดี๋ยวหมอแมนก็จะทำคลิปที่เกี่ยวกับ การที่ดาวอังคารสถิตอยู่ที่ราศีมังกรด้วย ว่ามีผลดีอย่างไร ให้กับสิบสองราศีเนี่ยนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับเอาเป็นว่าเลขเนี้ยนะเลือกมาเป็นตัวแรกเลยดาวดวงแรกเลขตัวแรกคือดาวอังคารเลขสามนะครับต่อมาครับดาวดวงที่สองนะครับเลือกเป็นดาวพระเกตครับเลขเก้า นะเหตุผลที่เลือกดาวเกตหรือว่าพระเกตเลขเก้าเนี่ยไม่ซับซ้อนครับดาวเกตเขายกย้าย ยกย้ายเนี่ยในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ นะซึ่งเป็นการย้ายก่อนที่สลากจะออกเนี่ยไม่กี่วันนะครับ อิทธิพลตรงนี้เรา มองข้ามไม่ได้อยู่แล้วทุกครั้งที่มีดาวย้าย จะย้ายใกล้ วันมากแค่ไหนใกล้วันสลากออกมากแค่ไหนก็ต้องพิจารณา และสำหรับดาวเกตเนี่ยนะครับเขาย้ายวันที่ยี่สิบห้าถือว่าย้าย ก่อนสลากออกที่ใกล้ที่สุด ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าถ้าย้ายใกล้สุดมันคือดาวพุธแต่ดาวพุธเนี่ยไปย้ายหลังจากสลากออกไปแล้วดาวพุธย้ายสามมีนาคมแต่พระเกตเนี่ยย้ายยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เพราะนั้น พระเกตเนี่ยแหละหมอแมนคิดว่า มองข้ามไม่ได้นะครับแล้วก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าดาวเวลาเขาจะย้ายอ่ะเขาจะมีการถีบของดวงดาวเรียกดาวถีบเนี่ยบางทีจะมาก่อนนะมาก่อนที่เขาจะย้าย คราวที่แล้วเลขเก้าก็มาเลยเก้าห้าใช่ไหม คือมาไวอ่ะเออนะครับเราก็ตามว่างวดนี้พอดาวเขาย้ายแล้วเขาจะมาใหม่โดยปกติมันก็ต้องมางวดนี้เนาะแต่คราวนี้เขาไปชิงมาก่อนในงวดสิบหกกุมภาพันธ์อ่ะแต่เราก็ลองตามต่อเผื่อเขาจะมาสองงวดซ้อนนะครับก็เลือกเป็นดาวพระเกตเลขเก้านะครับ ต่อมาครับหมอแมนเลือกเป็นนะครับ ดาวจันทร์เลขสองครับ <laughs> ดาวจันทร์เลขสองนะฮะคือดาวจันทร์เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ย เขาโคจรเนี่ยเข้าทับ อยู่ในเรือนราศีเมษ อยู่กับดาวพระเกตและดาวพระฤหัสบดีหมอแมนก็เลือกนะเลขสองนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่มาในตำแหน่งสำคัญ นะครับ ก็ไม่ทราบด้วย สาเหตุเหตุผลประการใดนะจริงๆมันก็เป็นการคาดเดา คาดคะเนอืม เอ่อแต่คราวนี้เขาก็คือไม่ได้หนีไปไหนจากการที่โคจรในรอบที่แล้วเนี่ยเป็นมหาจักร แปลว่าดวงยิ่งใหญ่นะ คราวนี้วันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยดาวจันทร์โคจรเป็นจุลจักร ก็แปลว่าความยิ่งใหญ่ครับแต่เป็นความยิ่งใหญ่แบบย่อมย่อมเป็นความสำเร็จแบบย่อมย่อมนะครับมันก็อยู่ในความหมายที่ดีแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาก็ยังเล็งกับพระฤหัสนะครับก็ถือว่าซื้อในแง่ของ มุมของดาวคู่ธาตุก็แล้วกันนะครับถึงแม้คราวที่แล้วจะ ไม่มานะครับคราวนี้เรามาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะมาไหมก็เลือกเป็นดาวจันทร์เลขสองนะครับ ต่อมาครับเลือกเป็นดาวศุกร์เลขหกนะครับดาวศุกร์เลขหกนะแน่นอนนะครับเพราะว่า โอ้โห ขนาดที่ว่า คราวที่แล้วเนี่ยอังคารเนี่ยอยู่คู่กับดาวศุกร์อังคารเนี่ยมานะครับรอบนี้บอกตามตรงว่าเก่งอังคารด้วยเก่งศุกร์ด้วยนะครับมีสิทธิ์จะมาทั้งคู่เผลอๆจะมาคู่กันอ่าอันนี้ก็ต้องมาลุ้นนะว่าเขาจะมาคู่กันหรือเปล่าเขาอยู่ในเรือนราศีมังกรด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นดาวคู่มิตรนะครับที่มีอิทธิพลที่ดีดาวศุกร์เองเนี่ยยกย้ายจากตำแหน่งมหาจักรนะครับจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรปุ๊บก็ยังได้ตำแหน่งเป็น เทวีโชคนะครับเพราะฉะนั้นดวงดาวแข็งแกร่งดวงดวงดาวมีอิทธิพลที่ดีนะเราก็คาดหวังว่าเขาจะมาให้เห็นนะเลือกเป็นดาวศุกร์เลขหกนะครับดาวดวงต่อมาครับเลือกเป็นดาวพุธเลขสี่นะครับดาวพุธเลขสี่ครับจริงๆเนี่ยก็ไม่มีข้อคอรหาอะไรคราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนก็เลือกดาวพุธนะครับแต่ว่าเก่งผิด ตำแหน่งไปนิดนึงเพราะว่าเก่งว่าเขาจะมาด้านบน เก่งไว้ในหลักสิบนะครับ มาตามหลักเป๊ะนะครับหลักสิบเป๊ะเลยแต่ว่ามันดันมา ข้างละด้านล่าง <laughs> เก่งไว้ด้านบน เขามาด้านล่างนะครับส่วนอังคารเนี่ยเลขสามเนี่ยหมอแมนเก็งไว้หลักหน่วยเลยแล้วก็คิดว่ามีโอกาสที่จะมาทั้งด้านบนและด้านล่างปรากฏว่าเขามาด้านล่างจริงๆมาหลักหน่วยเป๊ะนะครับเพราะนั้นถ้าตามหลักนี่ดาวเด่นคราวที่แล้วถือว่ามาตามหลักเป๊ะนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาลุ้นกันเพราะว่า เลขสี่ดาวพุธเนี่ยยังได้ตำแหน่งที่ดีอิทธิพลที่ดีอยู่นะครับตัวดาวพุธเองเนี่ยนะครองตำแหน่งเป็น เทวีโชคนะครับ แล้วก็เป็นจุลจักรนะครับพุธเนี่ยควบสองตำแหน่ง นะควบสองตำแหน่งนะครับ จุลจักรเองแปลว่าความสำเร็จ ที่ย่อมย่อมเพราะนั้นหลายราศี ก็มีความสำเร็จเรื่องการติดต่อประสานงานการเจรจาการสื่อสารต่างๆนะครับ ดาวพุธเองเป็นเทวีโชคด้วยก็แสดงว่าโอ้โหวาจาเป็นทรัพย์โดยเฉพาะราศีกุมเนี่ยเพราะว่าพุธก็ทับราศีกุมอยู่ราศีกุมราศีสิงห์อย่างเงี้ย ราศีเมษอย่างเงี้ยราศีธนูราศีตุลอย่างเงี้ยได้ผลดีจากดาวพุธทั้งสิ้น แล้วในแง่ของตัวเลขคราวที่แล้วเนี่ยก็มาให้เห็นเลยนะครับสี่สามใช่ไหม เพราะนั้นยังเป็นดาวที่ดวงที่หมอแมนชอบอยู่นะครับก็เลือกดาวพุธเลขสี่และดาวดวงสุดท้ายครับเลขตัวสุดท้ายครับก็หลายครั้งหลายหนนะครับที่ เขาไม่ได้เด่นนะครับในในตลาดหรือว่า ในกระแสต่างๆนะหรืออาจารย์คนอื่นๆไม่ให้เนี่ยแต่หมอแมนก็ยึดมั่นนะให้บ่อยมากๆเลยเลขตัวนี้นะครับ คราวนี้ก็ชื่นชอบนะครับเลือกเป็นดาวเสาร์เลขเจ็ด <laughs> ดาวเสาร์เลขเจ็ดครับนะก็ ถามว่าทำไมยังยึดมั่นยังชื่นชอบนะครับดาวเสาร์เนี่ยให้บ่อยนะครับนะให้บ่อยมากๆคือเลขเจ็ดนะครับ คือ เจ็ดเนี่ยหรือดาวเสาร์เนี่ยตอนนี้เป็นเกษตรตาธิบดีอยู่ในเรือนคู่มิตรคือเรือนราหูเป็นลาภะดวงเมืองแล้วเขาได้อิทธิพลนะครับจากดาวพุธเข้ามาเนี่ย เป็นคู่สมพลคือความสำเร็จ แล้วก็ยังอยู่กับอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟถึงแม้อาทิตย์จะเป็นปราเกษตรก็ตาม นะครับแล้วเขาก็ โยกกับดวงเมืองนะฮะแมนมองว่าวันนั้นเองยามที่สลากออกออกยามอาทิตย์นะครับ เมื่อยามออกเนี่ยยามอาทิตย์คู่ธาตุของอาทิตย์คือเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟหลายๆครั้งที่เวลาออกยามใด เลขนั้นเลขของยามนั้นเนี่ย อาจจะไม่มา แล้วก็ข้ามมาออกเลขที่เป็นคู่ธาตุกัน หลายๆครั้งเป็นแบบนี้นะครับนะที่หมอแมนได้สังเกตนะครับแล้วก็จดบันทึกเอาไว้ ออกเลขที่เป็นคู่ธาตุกันของยามที่สลากออกรอบนี้ สลากออกยามอาทิตย์คู่ธาตุของอาทิตย์คือเสาร์ อาทิตย์คือหนึ่งเสาร์คือเจ็ดคู่ธาตุของหนึ่งคือเจ็ด เพราะนั้นรอบนี้ออกยามอาทิตย์ยามหนึ่ง มีความเป็นไปได้ว่า เลขเจ็ดก็จะมาให้เห็น นะครับ ก็ <laughs> ลองดูทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการคาดคะเนอยู่แล้วมันไม่มีใครที่จะรู้ล่วงหน้านะครับแต่เราก็ใช้หลักการโหราศาสตร์นะใช้ในเรื่องของสถิติมาประกอบเพื่อดูแนวโน้มนะครับ ผิดถูกยังไงมันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ในสายของคนชอบลุ้นชอบเสี่ยงเนี่ยมันก็ถ้ามีหลักสักหน่อยนึงมาเป็นไกด์เนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะ <laughs> นะครับ เพราะนั้นครับเลขดาวเด่นหกตัวครับประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดครับได้แก่สามเก้าสองหกสี่เจ็ดนะสามเก้าสองหกสี่เจ็ดนะครับ สามกับเก้าเนี่ยหมอแมนเก็งไว้ด้านบนนะนะดูแล้วคิดว่ามีโอกาสที่จะมาด้านบนมากที่สุดนะครับ เลขสองเนี่ยอยู่ด้านล่างเลยหมอแมนเก็งไว้ว่ามีโอกาสที่จะมาด้านล่างมากที่สุดในหลักสิบนะครับ หก สี่ เจ็ดนะครับหมอแมนเก็งไว้ว่ามีโอกาสที่จะมาทางด้านบนและด้านล่าง นะครับก็ ใครจะเก็งละเอียดไปกว่านี้นะครับหรือว่า มีสูตรไหนที่คำนวณออกมาแล้ว มันชัวร์นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้ เราแลกเปลี่ยนกันนะครับเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันนะครับ เรื่องผิดเรื่องถูกเราเข้าใจกันดีอยู่แล้ว เรื่องตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา แต่คราวที่แล้วดาวเด่นเนี่ยมาสองตัวล่างนะสี่ สาม <laughs> ตรงตามตำแหน่งเลยนะครับอ่ะตามหลักตามหลักตรงตามหลักเลยนะครับอ่ะลองมาเก็งกันดูครับใครชอบตัวไหนลองคอมเมนต์บอกเพื่อนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเอาละครับหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วพบกับหมอแมนได้ในคลิปต่อไปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ